ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอน
มิ้นคุยกันได้นะคะ
ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติ
รอเพลงมานะจ๊ะ
ใครเขา มันแม่ปูพร่ำสอนลูก
งงแล้วทีเดียว
เดินแต่เซเชไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขาก็ไม่สั่งสอนพวกเราให้ดี
ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าก้มขอร้อง ต้องก้มเพราะว่าปวดหลัง
มีนิทานนมนานทะเล ตัวใหญ่จะไม่มี มีนิทานนมนานทะเล
จืดปะ
ตัวใหญ่จะไม่มีเอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปู
ตาเกเรอย่าว่ากันนะ กินอะไรครับ ดีท็อก น้ำกระท่อมเหรอครับ <laughs> น้ำกระท่อม เพราะว่าหนูมีหนูหาแฟนส่งเอให้ดูทำไมพุง พี่นิดเอา
นมนานทะเลปูนาคาแกตัวใหญ่จะไม่มีเอามือไปจับปูก็งับทัน
ท่าเต้นประจำหนูเลยนะเนี่ย
ทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่
ขอจอหน่อยค่ะ
ไม่ตั้งใจ
ให้ถึงห้าพัน
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัว
ขอจอหน่อยค่ะ
แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
วันนี้ใส่ชุดเรียนบอ
มีนิทานนมนานทะเลปูนาคาแกตัวใหญ่จะไม่มี มีนิทานนมนานทะเล
น่ารักขอบคุณค่ะ
ใหญ่จะไม่มีเอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง
โอ้
เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปู มีตาข้างตัว
หาเพลงก่อนนะ
หัวปูมันไม่มี
เอาเพลงอะไรอ่ะขอเพลงมาได้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดขอบ้านเขียวทีครับ หนู ถ้าหนูเปิดไปอ่ะคือแบบว่า ตุยอีกอ่ะ พอหนู
ได้ลอยโศกจมความอ้างว้าง
สีหายไอยังอ่ะเพลงนี้มา
ไปทางไหน
เดี๋ยวหนูเต้นให้ดูแบบ เฟียวเลย
เมื่อในวันนี้ บ่มีเขา หัวใจเนาเนา
สิฝากไว้กับไผ ขาดดาวน้อย กอดลมหายใจ โอ้ยอยู่ดีๆลูก โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจส้มนะคะ หาเพลงแป๊บนึง
เมื่อดวงตะเวนยังคงโลก ทางเก่า
มันมีเพลงแบบเยอะมากเลยแต่ว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ หาแป๊บนึงนะคะทุกคน เพลงนี้เลย อะไรอะ แป๊บนึงนะคะ มิ้นมิ้นไว้เลยเดี๋ยวหนูอ่าน เดี๋ยวหนูมาตอบ ตอนเนี้ย ใช่ปะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ S ทำไมมันไม่มีวะ ระยะห่าง O F มานี่ปะ เอ V มิ้นมิ้นกันไว้นะคะไหนเดี๋ยวหนูตอบเดี๋ยวหนูอ่านแป๊บนึง สวยขอบคุณค่ะ มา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 เลยมาเลย ขอจอหน่อยค่ะขอจอหน่อยค่ะ คืออะไรบ้างวะ เออ ขอจอหน่อยค่ะขอจอด้วยนะคะ โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่อันนี้ ไหน คนที่ไหนครับคนชลบุรีค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ เป็นเด็กชลบุรีค่ะ เป็นเด็กชลบุรี อันนี้ปะทำไมไม่ใช่วะ เพลงอย่างกับผีอะ
Download the Trip dot com app, set up price drop alerts to easily find.
อัน นี้ปะ น่ารักจัง น่ารักทุกวันอะ หายไปไหนวะ บี อะไรวะ B O Oh my god A B แป๊บนึงนะคะ J J เอ้ยไม่ใช่ใช่ปะ B เพลงมันไม่ได้มีทุกอันวะ มันต้องตืดปะ ตืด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  แต่ อืม มันต้องเปิดในตอตอปะไม่มีอ่ะ
ว่าดีไหมได้นิดไหมอยากให้คิดสักนิด
ขอ ดีเจขอเพลงมันๆหน่อย หนูหาอยู่ ตอนแรกหนูว่าหนูจะเล่นเพลงนี้แต่ว่า รอพรุ่งนี้ก่อน เพลงเนี้ย อย่าลืมโยกด้วย
เป็นกรรมของเธอใช่ไหม
เอาสั้นมากเลยนะเพลงเนี้ย จริง มันสั้นมากเลยวะ ปกติมันจะ ถ่ายมาแบบเอีย ขอจอหน่อยค่ะ หนูแจกอจออยู่นะ น่ารักขอบคุณค่ะ ไปไป เอออยากไปอยู่ไม่เหนื่อยหรอครับนมนมไม่เหนื่อยนะ อ่ะ ไม่เหนื่อยชินแล้ว ตลกว่ากเลยนะเพลงเนี้ย ไหนเจบีมาเสลยตัวหน่อยลูก บาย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  ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปดูนะ จีน่าอยู่ดีลูกอ๋อ กางเกงหายไปไหนวะ น้องแมวชื่ออะไร ตัวนี้เหรอ มี เจ บี จีน่า แต่ว่าตัวนี้ ชื่อพิซซ่าหรือว่าถั่วดำ ใครตั้งชื่อให้หนูก็ไม่รู้
วิธีใส่ลิงก์จริง
ทุกนาทีที่เธอ มีหลายชื่อเกินใส่กางเกงสั้นเต้นหน่อย อ๋อกางเกงสั้นเหรอ น้องไข่น้ำมุ้ย ว่าไป ว่าให้แมวหนูได้ไง